กราบสวัสดีนะครับนะคลิปนี้มากินต้มขาหมูครับขาหมูต้มโค้กนะ กินกับข้าวเหนียวเข้ากันมาด้วยนะ มาครับ กินข้าวกันครับข้าวเช้าเนาะ ก็บ่ได้ไปถ่ายอยู่คอกไก่มื้อนี้เพราะว่ามันยังเช้าอยู่ ไว้ตอนค่ำๆจังสิไปกินอยู่คอกไก่ มาครับขาหมูต้มโค้กครับ ต้มบ่ถึงครึ่งชั่วโมงนะครับ ผมว่ามันสิเปื่อยดีแล้วนะ แต่ถ้ามันเปื่อยหลายมันบ่แซ่บนะครับนะ เห็นตัวมันนี่ยำเกล็ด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 เห็นไหมกระดูกแทบหลุดออกเลยเห็นไหม ต้มกับโค้ก มา จัดการเลย กินกับน้ำจิ้มซีฟู้ด ผมว่ามันต้องสุดยอดมากเลยซาร่า สุดยอดเลย แซ่บ ฮ้อน เขาต้มกับโคกนี่มันจะไหน ขาหมูมันเปื่อยเร็วขึ้นนะครับนะ อันนี้พอถึงครึ่งชั่วโมงนำต้มไว้นะ ครับ มันในแบบรสชาติแบบต้มขาหมูพะโล้เลยนะครับคือยังขาหมูพะโล้แหละ แต่นี่ไม่ต้องปรุงอย่างมากมายครับ ใส่โคกพอ ว่ามัน บ่มักเครื่องมันบ่วุ่นวายดีนะต้มโค้กใส่โค้กนะครับ แถมมันเปื่อยเร็วความ สุดยอดเลยครับ พอดี ประมาณ20 นาทีเลยผมต้มขาหมูนี่ขาหนึ่ง เสร็จแล้วคากิมัน นี่ ขาหมูคากิ สุดยอดครับ ช่วงนี้ตลาดก็ปิด หากินยากครับของช่วงนี้ ตลาดทุ่งสงปิด แซ่บไปเลย นี่แหละครับว่าอดอยากปากเป็นนั้นสันว่า อดอยากปากมัน เดี๋ยวขออนุญาตเช็ดมือเช็ดปากก่อน มัน มาครับกินต่อครับ ที่จริงมันต้องเป็นข้าวสวยเนาะ กินกับข้าวเหนียวมาเข้ากันครับแต่ว่าผมบ่มักไม่ข้าวสวย ผมมักกินข้าวเหนียวครับ มันต้อง นี่คากินี่ ยังเสียบ มันจะเคี้ยวกึดๆแน่คากิมัน เมนูนี้ง่ายๆครับ สามารถต้มใส่หม้อหุงข้าวก็ได้ คากิมัน ผมมักกินแต่บอนนี่ เนื้อมันบ่มักนะครับมักกินแต่บอนมันๆติดหนัง สุดยอด นะครับคลิปนี้ก็จบไว้แค่นี้ครับขอบคุณนะครับที่มาติดตามช่อง YouTube ลูกพระเจ้าตากไทยมีขอบคุณโนแมนครับพบใหม่คลิปหน้านะครับขอบคุณครับ